สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพิจารณาการโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธนะคะซึ่งดาวพระพุธนั้นเป็นดาวที่ให้พลังงานกลางๆค่ะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารการออกสื่อการพบปะการเข้าสังคมค่ะแล้วก็ยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับปฏิภาณไหวพริบด้วยนะคะเมื่อดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะและจะส่งผลในด้านใดคุณจะได้รับอิทธิพลอย่างไรเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะคะก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะ ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะต้องพึงระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินทองของตัวเองให้ดีนะคะเพราะทั้งดาวการเงินและดาวโชคลาภโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะร่วมกันกับดาวพระศุกร์และดาวพระราหูนั่นเองค่ะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานส่วนดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีสิงห์เพราะฉะนั้นในระยะนี้เนี่ยมันเหมือนกับมรสุมนะมันเหมือนกับคุณเจอปัญหาหลายด้านหลายทางอ่ะชาวสิงห์ท่านใดที่มีความสุขแฮปปี้ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สมัยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแต่สำหรับท่านใดที่ไม่ได้มีความสุขหรือกำลังอยู่ในสภาวะของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่รักเนี่ยมันจะมีปัญหาอื่นๆแทรกเข้ามาอยู่เสมอทะเลาะกันกับคนรักคู่รักในเรื่องของชู้สาวในเรื่องของความไม่ไว้วางใจกันแล้วอาจจะมีเกณฑ์ลุกลามไปทะเลาะถึงเรื่องของการเงินการทองหรือทะเลาะในเรื่องของเวลาทะเลาะกันในเรื่องของการทำงานมันจะผ่านไปอีกหลายๆเรื่องตามมานะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดังนั้นช่วงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสตินะคะคือการทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องอยู่บนเหตุและผลนั่นเองค่ะดาวพระพุธเป็นดาวของการสื่อสารค่ะเป็นดาวแห่งปากเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจานะคะแล้วก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความคิดปฏิภาณไหวพริบค่ะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ การพูดการเจรจาของคุณมันอาจจะไม่มีน้ำหนักมากพอนะสมัยต้องขอบอกตามตรงแบบนี้นะคะเวลาพูดอะไรไปแล้วคนอื่นอาจจะไม่ค่อยเชื่อถือหรือไม่ค่อยเชื่อฟังสักเท่าไหร่บางทีเราเห็นว่าเขาฟังเราค่ะแต่เขาจะเอาไปทำตามหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง มันเป็นจังหวะที่คนอาจจะเมินคำพูดของคุณอ่ะเหมือนคุณแสดงความคิดเห็นหรือเสนออะไรไอเดียอะไรมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยสักเท่าไหร่อันนี้เห็นได้ชัดสำหรับคนที่อยู่ในวัยทำงานนะคะเวลาเสนอไอเดียข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะในที่ประชุมอาจจะไม่ค่อยมีคนเห็นด้วยในช่วงนี้ไม่ควรที่จะออกตัวแรงจนเกินไปนะเพราะดาวพระพุธเนี่ยมันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการกระทำพฤติกรรมการแสดงออกเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะบางทีเราออกตัวแรงจนเกินไปมันอาจจะกลายเป็นข้อเสียก็ได้คนอื่นอาจจะหมั่นไส้ไม่ชอบเราเกิดขึ้นก็ได้ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยถูกจริตกับเรามากมายเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นอยากจะให้วางเนื้อวางตัวให้ดีจะดีกว่านะคะมีเกณฑ์ที่จะถูกเลื่อนนัดผิดนัดค่ะมีเกณฑ์ที่จะถูกเลื่อนงานถูกปฏิเสธงานมีเกณฑ์ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยรู้สึกหงุดหงิดกับคนมากขึ้นบางทีคุณตั้งใจที่จะไปให้ตรงตามเวลาแล้วแต่คนอื่นก็มาช้ามาสายบางทีคุณนัดกันกับเพื่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นนัดสำคัญหรือไม่สำคัญนะก็อาจจะถูกเทเพื่อนไม่มาตามนัดอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนัดสำคัญอย่างเช่นคุยงานกับลูกค้าคุยธุรกิจเจรจากับ ในเรื่องของที่ประชุมต่างๆอาจจะมีคนผิดนัดผิดสัญญาไม่มาตามที่ตกลงกันนั่นเองค่ะให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารด้วยนะสำหรับชาวสิงห์ท่านใดที่กำลังวิ่งเต้นเอกสารยื่นเรื่องเดินเรื่องอยู่ในช่วงนี้การทำหนังสือสัญญาทำเรื่องกู้ยืมนะคะค้ำประกันต่างๆต้องรอบคอบให้มากนะ อย่าเพิ่งไปเซ็นอะไรโดยที่คุณไม่ไว้ใจหรือว่ายังไม่แน่ใจในสิ่งนั้นนะต้องอ่านรายละเอียดให้ดีอย่าไปเซ็นเพียงเพราะแค่ว่าไม่เป็นไรพี่อ่านมาแล้วรายละเอียดเซ็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีคนมาพูดแนวๆเนี้ยอย่าไปหลงเชื่อนะคะช่วงนี้ให้เชื่อใจตัวเองดีที่สุดให้ทำในสิ่งที่รอบคอบและถูกต้องจะดีที่สุดนะคะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียผลประโยชน์ในสิ่งที่คุณเซ็นลงไปในสิ่งที่คุณไปผูกมัดหรือเกิดข้อตกลงเหล่านั้นชาวลัคนาราศีสิงห์อย่าเพิ่งไปเผลอเรอเผลอใจนะคะชาวสิงห์ประการต่อมาให้ระมัดระวังคนหักหลังแทงข้างหลังติฉินนินทาคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีคนใส่ร้ายป้ายสีคนกล่าวหาหรือดูถูกคุณมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะดาวพระพุธโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะนะคะแล้วการที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะก็โคจรร่วมกันกับดาวพระพุธในเรือนมรณะเนี่ยจะมีมุมที่ดีไหมเพราะดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันสมัยก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันมีมุมที่ดีนะดาวสองดวงมาเจอกันมันยังได้ส่งเสริมกันนะดาวพระพุธและดาวพระศุกร์มีคำกลอนที่อธิบายถึงความสัมพันธ์ของดาวคู่นี้เอาไว้ว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารให้ความหมายไปในเชิงของความรักความใคร่ให้ความหมายไปในเชิงของชู้สาวเรื่องเพศเรื่องกามนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดเรื่องราวเหล่านี้เพียงอย่างเดียวยังสามารถเกิดเรื่องราวในแง่มุมของการทำงานในแง่มุมของการเงินได้ด้วยหากชาวลัคนาราศีสิงห์รู้จักเอาประโยชน์ของดาวทั้งสองดวงนี้ไปใช้กับการทำงานจะเป็นช่วงที่คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูเห็นอกเห็นใจคอยช่วยเหลือคอย support คุณเจอปัญหาก็จริงค่ะแต่ก็จะหลุดพ้นจากปัญหานั้นได้เร็ว นะคะเพราะว่ามีคนรอบข้างคอยยื่นมือมาช่วยเหลือนั่นเองหรือชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีเกณฑ์ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต้องจบกับงานบางสิ่งบางอย่างแล้วต้องริเริ่มงานใหม่หรือบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนระบบงานเปลี่ยนแผนงานใหม่ปรับปรุงภายในองค์กรมีการโยกย้ายตำแหน่งนะคะมีการทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมเกิดขึ้นเพราะดาวโคจรมาเจอกันอยู่ในเรือนมรณะมันต้องจบจากบางสิ่งบางอย่างหรือยกเลิกบางสิ่งบางอย่างหรือหยุดทำบางสิ่งบางอย่างไปนั่นเองนะคะในช่วงนี้นะแม้ว่าดาวพระพุธจะมาอยู่ในเรือนมรณะไม่นานอยู่จากวันที่27กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่16มีนาคมเนี่ยประมาณ เกือบ20วันตรงนี้เนี่ยนะคะมันเป็นช่วงที่ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดใจบ้างแต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาไงนะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์ก็ยังเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนดาวพระพุธอยู่ดาวพระพุธเองก็ส่งเสริม support ดาวพระศุกร์ดีอยู่สมัยจึงมองว่าระยะเนี้ยหากชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งอกตั้งใจทำในสิ่งใดสิ่งนั้นมีเกณฑ์สำเร็จขอแค่เป็นสิ่งที่มันถูกต้องตามกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดจริยธรรมสิ่งนั้นมีเกณฑ์ก้าวหน้าได้ยิ่งถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกซื้อมาขายไปงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมบำรุงรักษางานแพทย์งานพยาบาลงานสาธารณสุขจะมีมุมที่ดีนะคะแต่ว่างานใดที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขการพูดการเจรจาหรือการเดินเรื่องเดินเอกสารเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยข้อผิดพลาดมันเยอะนะคะหรือบางทีอาจจะมีคนมาล่วงรู้ความลับอะไรบางอย่างของคุณก็ได้ ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะคะมันอาจจะมีข้อมูลบางอย่างรั่วไหลนั่นเองนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะระยะนี้ต้องระมัดระวังอุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์ iPad อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่คุณมีพังชำรุดเสียหายตกหล่นหน้าจอแตกหรือหลงลืมอะไรบางอย่างไว้นะคะหลงลืมกระเป๋าสตางค์หลงลืมกุญแจรถช่วงนี้มันเหมือนกับเบลอๆนะ สติสตางค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนกันนะช่วงที่ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนมรณะก็ต้อง พยายามมีสติเข้าไว้ทำอะไรให้ช้าๆลงหน่อยไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องรีบร้อนจนเกินไปจะดีกว่านะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ